คุยกับลูกน้องไม่ได้ครับท่าน
ข่าวมา
คุยอะไรก็ได้ครับ
ข่าวมีตังค์อยู่ไหม
เลย
วันนี้จะ เรื่องมันจะได้กล้วยกล้วยนะ วันนี้กินกล้วยก่อน เรื่องไอเอมันจะได้กล้วย เสร็จแน่ไอเอ
ผมจะส่งข่าว
ครับสวัสดีครับ
ยังอยู่ ว่าจะไป
ครับครับ
เดี๋ยวมา จะไปเอง
อืม
นั่นแหละ
เออ
อาจจะที่ดูตาม
ทีเนี้ย
เซอร์เวย์ไปก่อน
ใน
เตรียมตัว
ช้าง
กลางวันนรกแน่นอน
มีสามเหลี่ยมทองคำแล้วที่หมักหมดไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวหาตำรวจ วางตัง
ตอนนี้ได้มีการตั้งรางวัลนำจับเท่าไหร่ครับ
ยิงฟ้านะ
30,000 บาทครับ
จากที่เท่าไหร่ครับ
แต่สวม
จากราคาจากตั้งไว้ที่เท่าไหร่จะเป็น
อ๋อหมื่นจาก 10,000 บาทเป็น30,000เพิ่มขึ้นเป็น 30,000 บาทครับสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสสามารถนำ ไปจับ คนร้ายได้ครับ
ตอนนี้เนี่ยแนวทางการสอบสวนลงพื้นที่เป็นไงบ้างครับ
ก็คือ ลงหลายจุดหลายมุมแล้วก็ประสานไปหลายพื้นที่ฮะ เพียงแต่รอการตอบรับว่ามีใครพบ คนร้าย อยู่บริเวณไหน รอข้อมูลอย่างเดียวครับ
ตอนนี้
ครับ
ชี้เป้าไปตรงไหนบ้างครับส่วนตอนนี้เน้นไปตรงไหน
ขอเวลาอีกสักวันหนึ่งครับแล้วผมคิดว่าจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทราบได้
แล้วเด็กเห็นได้ไง
ครับ
ครับแล้วความก้าวหน้าตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
คราวหน้า
อืมแล้วทิศทาง
ยังประเมินยังบอกไม่ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผมรอวันนี้ตอนเย็นน่าจะมีความคืบหน้าเพราะ มีข้อมูลบางตัวที่ต้องวิเคราะห์ก่อนครับว่าใช่เป็นไปได้ไหมใช่ไหมว่าจะไปทางไหนครับ
อ๋อ
แล้วคาดว่าเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นอีกไหมเนี่ย
ก็
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวต้องรอประสาน ผู้เกี่ยวข้องครับ
ตอนนี้ท่านผู้บัญชาไปบังคับบัญชาสั่งเร่งรัดเลยบ้างไหมครับท่าน
ครับสั่งเร่งรัดครับ
เหรอ
ถึง เร่งรัดให้ช่วยติดตามจับกุมให้ได้ครับ
ตอนนี้เราใช้ชุดกำลังอะไรไปลงพื้นที่บ้างครับของชุดอะไรบ้างครับ
มุ่งหน้าสู่นู่นคือไม่ได้มุ่งหน้าไปทางชัยภูมิ
ก็ในส่วนใหญ่จะตอนนี้ใช้ของจังหวัดสระบุรีก่อนครับโรงพักแล้วก็สืบจังหวัดครับ ครับ
จำนวน
ถ้าเขาหนีออกนอกจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ย
ขอบคุณมากครับ ครับครับ
ก็จะประสานไปยังจังหวัดที่เขาหลบหนีไปครับ ขอให้ ได้ฐานข้อมูลที่เพิ่มขึ้น
คาดว่า ว่าจะออกจากจังหวัด อยุธยายัง
อะไรนะครับ
หรือสระบุรีคาดว่าน่าจะหนีออกไปจากจังพื้นที่ยัง
ไม่ไปก่อน
คือตอนนี้ขอข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นกว่านี้สักนิดนึงครับ เราจะประสานแล้วก็อาจจะแจ้ง
เรือพาเรือหนึ่ง
สื่อถ้ามีการพบเห็นอะไรเนี่ยต้องกระจาย ข้อมูลไปในจังหวัดอื่นถ้าตัวเขาอยู่ที่จังหวัดอื่นนะฮะ
มันมีกระเป๋านั้นนะ
เพื่อให้ประชาชน ชาวบ้านอะไรต่างๆเนี่ยช่วย แจ้งเบาะแสครับ แล้วก็ในภูมิลำเนาที่เขาหลบหนีไปตรงนั้นเนี่ย
มัน
จะได้ช่วยกันตามติดตามครับ
หลายอย่าง
ปูพรมทั่วทั้งจังหวัด
ครับปูพรมเลยครับรอข้อมูลอย่างเดียวว่าเขา
คนนั้น
จะติดต่อกลับมาไหมหรือจะมีใครพบเห็นเขาบริเวณจุดไหนครับ
คาดว่ายังคงใช้รถจักรยานยนต์หลบหนีอยู่
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่ายังไม่มีใครพบเห็นเขาเลยครับ
ตอนนี้มันมีประชาชนสงสัยมาว่ารถทำไมทะเบียนเป็น
ยังไม่มีร่องรอย ครับ
ถ้าใช้ไมค์
ทะเบียนอยุธยา
AS เร็วกว่าไหมหรอ
เพราะพวกคนร้ายก็อยู่อยุธยา
ถ้าใช้ไมค์ AS
ทะเบียนรถอยุธยาแล้วก็
อ๋อในสงสัยในข้อมูลว่ามีการตัดเตรียมหรือเปล่าครับ
ในประชาชนอะไรเป็นน้ำมันเติมถัง
ก็เป็นความโชคดี เป็นความโชคดีของเขาครับใน
อืม
หลายๆอย่าง โชคดีที่พนักงาน ตั้งแต่พนักงานสอบสวนในการเรียกมาสอบปากคำอะไรต่างๆแล้วเขาวิ่งหลบหนีได้เสร็จแล้ววิ่งหลบหนีไปก็ไปเจอรถอีก ได้สอบถามตรวจสอบข้อมูลทางเจ้าของรถแล้วครับว่าเขาไม่เกี่ยวข้องแน่นอนครับ
บอกประชาชนหน่อยครับถ้าพบเจอเบาะแสอะไร
คือพบเบาะแสโทรแจ้งเบอร์อะไรครับ
191อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเอาของ
081-319-6147 ครับเป็นเบอร์ผมเองครับ
โดยตรงทั้งรองเลยนะครับ
ครับครับครับแจ้งได้เลยครับ
24 ชั่วโมงเลยครับ
ครับครับ
ตอนนี้ทำงาน24 ชั่วโมงเลยนะครับชุดสืบ
ครับ ก็เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
36 ชั่วโมงแล้ว24แล้วโอเค
สร้างความมั่นใจนิดนึงครับต้องจับให้ได้นะ
ก็ ยังไง ผู้กระทำผิดต้องทิ้งร่องรอยให้ตำรวจติดตามครับ
Happy birthday ลา
ขอให้ได้ร่องรอยตรงนั้น ทางตำรวจตามไปทุกที่ครับแล้วขอความร่วมมือประชาชน ช่วยแจ้งเบาะแสครับ
เดี๋ยว
โอเค
เออ